ในระบบ TRCLOUD นะครับ ตอนเนี้ยตัว billing address นะครับระบบมันจะยึดตาม user ว่า user นี้อยู่บริษัทไหนหรือแผนกไหนนะครับ สมมุติถ้า user นี้นะฮะที่ผมใช้อยู่คือ user admin เนี่ยนะครับ ผมสามารถระบุว่าตัวเองไปอยู่ในแผนกไหนได้ สมมุติผมเลือกเป็น ผมให้แอดมินอยู่แผนก sales นะครับ ทีนี้ผมก็ไปกำหนดได้ว่าแผนกเซลล์เนี่ยให้มีที่อยู่เป็นอะไรนะฮะ ตรงนี้ผมเอาเป็นที่อยู่เนาะ ตรงนี้ผมเอาสมมุติให้มันต่างๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะ อย่างนี้นะครับ ที่เหลือจริงๆก็เหมือนหลักการเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าผมไปดูในแผนที่ของไม่ใช่แผนที่ที่อยู่ของ Sales เนี่ย จะเห็นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้ถ้าผมกลับมาที่ตัว EPO นะครับ แล้วผมก็ทำการสร้างรายการ local store ขึ้นมา แล้วก็ทำการจะ check out นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือผมจะได้เป็นชื่อพลชื่อชื่อก็คือตามชื่อ username เนาะ แล้วก็องค์กรสาขาที่อยู่ tax ไอ ดี อะไรทุกอย่างตรงเนี้ยจะเป็นไปตาม setting ตรงนี้หมดเลยนะครับ สมมติผมแก้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้หมด ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดนะครับ ประมาณนี้